ไอ้หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านนะคุณคุณปอง
ในรอบแรก
เงินมหาศาล เอาไปทำก่อสร้างไปสร้างถนนสร้างสะพานสร้างตึก
อืม
เหมือนเดิม เอาไปบอกว่าเขียนสวยหรู เอาไป reskill upskill ก็คือเอาไปเป็นงบไอ้นั่นน่ะงบพวกอะไร organizer อะอบรมอบรมก็ได้เงินทอนสามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปขุดลอกก็ไปขุดลอกในหน้าน้ำได้
อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เข้ากระเป๋านักการเมือง
อืม
พายุมันหมุนจริงจ้า มันหมุนเข้ากระเป๋านักการเมืองประชาชนตาดำๆไม่มีนโยบายอะไรที่เข้าปากเข้าท้องประชาชนเลย คนที่คิดถึงลุงตู่ไง อย่างน้อยลุงตู่มีคนละครึ่งมีเที่ยวด้วยกันเขายังได้ เข้าปากเข้าท้อง
อืม
แต่นี่ไม่มีนโยบายอะไรเลย มันเป็นนโยบายที่หาเงินให้ตัวเองและพรรคพวก เราตั้งข้อสงสัยได้ไหมว่าโยกงบแบบนี้เป็นโยกงบเพื่อที่จะ เรียกว่าเป็นงบเงินทอนด่วนแล้วกันนะ